เนปาลโมเดลนั้นสะเทือนไปทั้งภูมิภาค สิ่งที่เกิดขึ้นในเนปาลและอีกหลายประเทศรวมถึงอินโดนีเซียแสดงให้เห็นถึงขีดจำกัดของประชาชนที่สุดจะทนกับความเหลื่อมล้ำกับนักการเมืองที่ฉ้อฉล สิ่งที่เกิดขึ้นได้สร้างความหวั่นไหวกับผู้นำอำนาจนิยมในหลายประเทศที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือกัมพูชา ซึ่งทุกอย่างในประเทศถูกครอบงำโดยตระกูลฮุน และเครือข่ายระบบเส้นสายแบบเดียวกับเนโปติซึมที่ชาวเนปาลชูธงต่อต้านในเหตุการณ์ครั้งนี้ท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าในห้วงเวลาเพียงไม่กี่ทศวรรษประเทศเนปาลผ่านการลองผิดลองถูกมาแล้วทั้งระบบกษัตริย์พรรคคอมมิวนิสต์มาจนถึงสาธารณรัฐแต่ยังคงเป็นรัฐที่ล้มเหลวเพราะทุกวันนี้การพลิกฟ้าคว่ำดินที่เกิดขึ้นกลับไม่ได้สร้างความกินดีอยู่ดีให้กับประชาชนเลยก็ไม่มีคำตอบเหมือนกันว่าหลังจากนี้ประเทศชาติจะเดินทางต่อไปยังไงและจะทำอย่างไรให้หลุดพ้นจากวงจรอุบาทนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเนปาลวันนี้เป็นบทเรียนของชนชั้นนำนักการเมืองประชาชนผู้คนในหลายประเทศที่องคาพยพต่างๆไม่ยอมปรับตัวให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกโครงสร้างทางเศรษฐกิจและโครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนแปลงไปประเทศที่ก้าวไม่ทันการเปลี่ยนแปลงจะเผชิญชะตากรรมที่รุนแรงคือเหตุจลาจลลุกฮือของประชาชนรัฐประหารหรือไม่เช่นนั้นเศรษฐกิจก็ชะงักงันประเทศเหล่านี้จะสูญเสียศักยภาพประชาชนเยาวชนคนรุ่นถัดๆไปก็จะตกอยู่ในความไม่มั่นคงถูกแทรกแซงจากต่างชาติได้โดยง่ายดายท่านผู้ชมครับจากหิมาลัยถึงแม่น้ำเจ้าพระยาประเทศไทยก็มีการคอร์รัปชันที่รุนแรงเช่นกันคอร์รัปชันทุกรูปแบบตั้งแต่ข้าราชการจากน้อยไปหามากคือนักการเมือง